สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนมาทอนนะครับผม คลิปนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะผมที่มีคุณค่าครับ ส่วนมากก็จะเป็นพระเหรียญนะผม ครับ เริ่มเหรียญแรกเลยครับผมเป็นเหรียญของ สายเหนียวแห่งจังหวัดสมุทรสาครนะผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เจ้าตำรับเหรียญตะกร้อนะครับผมยันตะกร้อนะครับ รุ่นนี้ออกปี 2521 นะครับผมเป็นเสียหางงอนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะผมนี่ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม คนที่ เล่นพระหรือว่าสะสมพระเหรียญนะครับก็จะทราบประวัติของท่านดีนะครับ มีอยู่2เหรียญนะครับ อันนี้เป็นเสียหางตรงนะครับผมปี 21 เหมือนกันครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันตะกร้อนะครับผมนี่ครับ ครับ ครับอีกเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะผมปี 2543 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับผมสร้างจำนวนทั้งหมด 10,000 เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับมีเนื้อเดียวนะผม หลวงปู่สวงนี่เป็น พระเหนือโลกนะครับผม เป็นพระที่ ชาวอีสานใต้นะครับผมนับถือและศรัทธาเป็นอย่างมากเลยนะครับ วัตถุมงคลของท่านนี่มีประสบการณ์ทุกรุ่นเลยนะครับผมขอแค่ศรัทธาท่านนะครับ รุ่นนี้สวยๆเดิมๆนะผมครับเลี่ยมทองนะครับ ครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะผมสร้างในปี 2520 นะครับ เหรียญลาภผลพูนทวีนะผม เหรียญนพเก้าครับ รุ่นนี้นะครับ ถือเป็น เอกลักษณ์ของพ่อนะครับที่มีเขียนคำว่าลาภผลพูนทวีนะเป็นคำอวยพรนะครับแก่ผู้บูชานะครับผม ทั้งเมตตามหานิยมค้าขายแล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจำปานะครับ รุ่น2นะครับ วัดสาลิโคนะครับผม หลวงพ่อจำปาท่านจะดัง ในเรื่องการสักยันต์นะครับ รุ่นนี้ผิวเดิมๆเลยนะผมนี่ครับ เหรียญนี้ผิวเดิมๆเลยนะครับ ข้างหลังเขียนว่าในงาน บำเพ็ญกุศล 12 เมษายน 07 จังหวัดนนทบุรี นะครับ รุ่นนี้สร้างปี 2507 นะครับ ดีเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูงนะครับที่ลึกสร้างศาลานะครับ ปี 2512 นะผมเหรียญเก่านะครับผมนี่หลวงพ่อทองสุข พิมพ์เสมานะครับ สวยน้ำเดิมนะผมเลี่ยมทองนะครับ นี่ก็สุดยอดเหรียญที่กำลังมาแรงนะผมหลวงปู่หง พรหมปัญโยนะผมสุสานทุ่งมนนะผมสุสาน ทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมในรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นเหรียญขุดสะนะครับผม นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟนะผม นะครับ สร้างไม่มากเลยนะครับ แต่ก่อนราคาแค่หลักร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ราคาเพิ่มเป็นหมื่นนะครับผมเป็นหลักหมื่นเลยครับ ฉลองอายุ 80 ปีนะครับรุ่นหนึ่งรุ่นขุดสระนะครับที่เป็นกระแสครับ ช่วงนี้นะครับผมนี่ครับสวยเดิมๆมีสมเด็จ หลวงปู่หมุนนะออกวัดโนนพึ่งนะผมนี่ สวยครับนี่ นี่หลวงปู่หง7 รอบ เหรียญหลวงปู่หงนี่ครับ มีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นเลยนะครับผม มีทั้งราคาหลักร้อยจนถึงหลักแสนนะครับผมนี่ครับมีทุกรุ่นนะครับ เป็นพระใหม่นะแต่ราคาค่อนข้าง แพงครับแต่ก็มีราคาที่ไม่แพงก็มีนะผมเราสามารถจะ เลือกนะครับบูชาได้ตามกำลังของเรานะครับผม รุ่นนี้สร้างปี 2544 นะครับ เป็น7 รอบ ปู่ทวดพิมพ์เตารีดออกวัดคอกหมู นี่หมู5ตัวนะผม ปีถ้าจะไม่ผิดเป็นปี05นะครับ ปี05นะ อาจารย์ทิมนะปลุกเสกนะครับ คือเหรียญ เตารีดหลวงปู่ทวดที่ออกวัด คอกหมูเนี่ยเป็นพระที่ไม่สวย ที่สร้างจากวัดช้างให้นะมันก็เลยเอามาคัดเอามาให้ประชาชนบูชาแถวแถวกรุงเทพนะครับผมแถววัดคอกหมูนะครับ มีการตอกโคดหมูไว้5ตัวนะครับผมข้างหลัง นี่เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จรุ่น100 ปีนะวัดระฆังนะผม ข้างหลังเขียน22 มิยอ2515เป็นพระสมเด็จที่มีผงเก่านะครับผม ผงเก่านะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผสมอยู่มากเลยนะครับแล้วก็มีพระเกจินะครับปลุกเสกนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ครับใครที่ หาพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆสมัย ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตไม่ได้นะครับก็ บูชารุ่น100 ปีแทนนะครับผม นะเพราะว่ามีผงเก่านะผงวัดระฆังเก่าผสมอยู่มากนะครับผมแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกนะฮะ ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับผมเพื่อหารายได้นะครับ จากการจำหน่ายวัตถุมงคลเพื่อสร้างเสนาสนะนะครับผมบำรุงพระพุทธศาสนานะครับในสมัยนั้นนะครับ ตรงนี้สวยเดิมๆนะผม นี่ทอง กี่บาทนะนี่ ของ5 บาท2 บาท <laughs> นี่พระ นี่ไม่รู้ที่นะนี่ของจันวิทย์นี่ไม่รู้ที่เลย เขาว่าจากไหน
บอกว่าหลวงพ่อโชติวัดตโนด
อ๋อพ่อช่วยวัตโนด เนื้อผงนะครับเนื้อผงปิดทองนะครับผมเนี่ย ผงปิดทอง เก่ามากนะครับ เอาพระไปเอาทองมา <laughs> ครับ สำหรับองค์สุดท้ายนะเป็น พระผงหลวงพ่อกันนะครับผม วัดพญาตนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ สร้างปี 2514 นะผม มีหลวงปู่ดูนะท่านปลุกเสกนะครับ ก็ อายุ 40 กว่าเกือบ 50 ปีนะครับผมพระผงรุ่นนี้นะครับ มีมวลสารหลวงปู่ดูผสมอยู่ด้วยนะครับ ในนามพระอาจารย์ที่ปลุกเสกก็มีหลวงปู่ดูหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนหลวงปู่ชื่น วัดยานเสนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หลวงพ่อเฉลิม วัดพญาติการามหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนะครับผม ครับ ตรงนี้ปิดทองนะผมตรง จีวรของท่านนะครับ ครับผม ก็ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมเลยนะครับผมผิดพลาด ประการใดนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตาม ช่องสไตล์คนภูธรด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ